เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ได้มีการจัดค่ายศิษย์ อี ซี สองศูนย์ห้า สภาคริสตจักรในประเทศไทยขึ้น ในคริสตจักรไทยสมัคร และงานประกาศแสงสว่างจากปากถ้ำ ที่โรงเรียนห้วยไคร้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เริ่มค่ายด้วยการนมัสการเปิดและเทศนา โดยศาสนาจารย์วิรัตโกยดุล รองประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย ภายในค่ายมีการทำกิจกรรมฝึกอาชีพให้กับผู้ร่วมค่าย เช่นการทำขนม การทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติก การทำกระเป๋าผ้า และการทำเสื่อกก
อี ซี สองศูนย์ห้า คำว่า E มาจากคำว่า Evangelism แล้วก็ and Church Growth ก็แปลว่าการประกาศและการเจริญเติบโต ความเจริญเติบโตของคริสตจักรนะครับ อี ซี สองศูนย์ห้า คำว่าสองมาจากคำว่าเรียนสองปี ปีละห้าครั้ง ครั้งละห้าวัน เพราะฉะนั้นเองอันนี้คือหลักสูตรของสภาคริสตจักรในประเทศไทย สภาคริสตจักรในประเทศไทยตั้งใจในการที่จะสร้างผู้ประกาศอาสาสร้างผู้ประกาศที่เป็นพี่น้องสมาชิกทั่วๆไปที่มีหัวใจในการอยากจะรับใช้ในการประกาศ เพราะฉะนั้นเองหลักสูตรนี้จึงเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเริ่มต้นในการอบรมจริงๆที่จังหวัดเชียงรายนี้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ นั่นก็หมายถึงว่า ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ขอบคุณพระเจ้าเรามีผู้เข้าร่วมรับการอบรมที่จบหลักสูตรนี้ไปแล้วประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คน และแต่ผู้ที่ผ่านการอบรมแต่ยังไม่ได้จบหลักสูตรนั้นก็ประมาณพันกว่าคนนะครับ เป็นหลักสูตรที่สภาคริสตจักรในประเทศไทยตั้งใจที่จะสร้างผู้ประกาศอาสา ผู้ประกาศผู้รับใช้ร่วมมือกับศิษยาภิบาล ร่วมมือกับผู้นำคริสตจักรในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่อต่อไป
หลังจากนั้นมีการทัศนศึกษาเยี่ยมชมถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เพื่อให้ศิษย์ อี ซี สองศูนย์ห้า ได้เห็นสถานที่ของการทุ่มเท การเสียสละและความรักของทุกฝ่าย ที่ร่วมกันช่วยเหลือทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงในปีที่ผ่านมา
ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่น้องๆได้ติดในถ้ำนี่ก็เป็นการที่เราได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ อย่างน้องๆอยู่ในถ้ำเขาพบกับความมืดมิด แต่เขารู้ว่าเมื่อเขาเจอปากถ้ำก็ยังมีคนที่รอคอย มีแสงสว่างที่รออยู่ แล้วก็มีคนที่รักที่รอให้เขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดถึง เหมือนกับเราอยู่ในความมืดนะคะ เมื่ออยู่ความมืดมิดเนี่ยบางทีเราต้องการแสงสว่างแต่ถ้าเปรียบเทียบในยุคปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเหมือนมนุษย์เราทุกคนอยู่ในความบาปเหมือนกับเราอยู่ในถ้ำอยู่ในความมืด แต่เมื่อเราพบกับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างพระองค์ได้ทรงฉายแสงสว่างลงมาในชีวิตของเรา เมื่อเราพบกับพระองค์ชีวิตของเราได้พบกับความสว่าง
ในช่วงค่ำทั้งสองวัน ได้มีงานประกาศแสงสว่างจากปากถ้ำ ที่โรงเรียนห้วยไค้ มีการนมัสการและร้องเพลงหนุนใจจากทีม Crossover เต้นนลารักษ์ จอกรัดแจม รสศิลินทิพย์ การเป็นพยานของน้องอดุล หนึ่งใน สิบสาม หมูป่าอะคาเดมี่ ที่แบ่งปันถึงพระคุณของพระเจ้า ที่นำเขาและเพื่อนๆหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีการแสดงที่ประกาศถึงเรื่องราวของพระเจ้าอีกมากมาย ปิดท้ายด้วยการประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผ่านทางอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์ และศาสนาจารย์อมรสารสมุทร ผู้อำนวยการเผยแพร่พระกิตติคุณสภาคริสตจักรในประเทศไทย มีผู้สนใจและรับเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นจำนวนมาก
งานแสงสว่างปากถ้ำเกิดจากการรวมตัวของศิษย์ อี ซี นะครับสภาคริสตจักรในประเทศไทย แล้วก็มีเป้าหมายที่จะประกาศกับ คนทั่วประเทศนะครับ แต่วันนี้ที่มาจัดที่นี่ก็เพราะว่าเรามีการรวมศิษย์อยู่แล้ว และก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ นั่นก็เป็นผลพลอยได้ที่เราเราได้รวมตัวกัน และแล้วก็เป้าหมายก็คือการประกาศพระนามของพระเจ้า เพื่อให้คนในพื้นที่นี้ได้รู้จัก พระเจ้ามากขึ้น อยากบอกพี่น้องทุกค่ายทุกทุกสังกัดนะครับในในองค์ทุกองค์กรในในคริสเตียนของเราเนี่ยในในพี่น้องคริสเตียนของเราเอ่อเราเราบางครั้งเนี่ยจะทำงานเนี่ยเราต้องถอดเสื้อ เสื้อที่เราสวมอยู่บางครั้งเนี่ยมันทำไปให้เราเป็นมีอุปสรรคในการประกาศงานของพระเจ้า วันนี้เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีหลายค่ายเราถอดเสื้อออกนะครับแต่เราเราสวมเสื้อพระเยซูเท่านั้นเราจะเห็นถึงการประกาศใหญ่ได้นะครับอันนี้ถือว่าอาจจะเป็นโมเดลอันต้นแบบใหม่ที่เราจะทำงานร่วมกันกับหลายๆองค์กรนะครับเพื่อจะไม่มีอุปสรรคในการประกาศงานของพระเจ้าต่อไป
ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อ อี ซี สองศูนย์ห้า ที่จะเป็นพระพรในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าไปทั่วประเทศไทย และอธิษฐานเผื่อผู้ที่รับเชื่อในงานแสงสว่างจากปากถ้ำให้เข้มแข็งในทางของพระเจ้าต่อไป
อี ซี อยู่ที่นี่พี่น้องที่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับพวกเราจะติดต่อท่านชื่อสกุลแล้วก็
ทีมข่าวซี เจ เอ็นทีวีไทยนิวส์ รายงาน